สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเนาะค่ะ ของรัฐบาลไทยของอาจารย์เซียนขา จะมาให้สองตัวเนาะค่ะ สองตัวล่าง กะตามที่อาจารย์เพิ่นได้มาเนาะค่ะ เพิ่นก็เลย อ่ะ สองตัวล่างนี่ให้ FC เอาให้ FC มันไปเนาะ ส่วนเลขฝันต่องวดสามตัวนั่นก็คือเก่าเนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นก็จะให้สำหรับผู้ที่ร่วมบุญร่วมทานมา อันนี้ก็แจ้งแต่แรกแล้วเนาะ ผู้ใดที่ร่วมบุญร่วมทานมา เช่าเหรียญไป ก็ได้ตัวเลขไปแล้ว บาง สำหรับท่านที่เช่าเหรียญมาเนาะ แล้วก็เรื่องเหรียญเนี่ย ก็มีการส่งไปแล้วเนาะค่ะ ก็ทยอยส่งไปแล้ว เดี๋ยวฟังจากปากอาจารย์ด้วยเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิถามให้ว่าเหรียญส่งไปให้สำหรับผู้ที่ร่วมบุญร่วมทานมานี่ ไปแล้วบ่หรือจั่งใด เดี๋ยวสิมาฟังจากปากอาจารย์มื้อนี้ล่ะเนาะ แล้วก็เลขสองตัวล่างเนี่ยที่ปู่มาให้ต่องวดเนี่ย เพิ่นให้แบบใดจั่งใดเนาะค่ะ มาฟังกัน แล้วก็มื้อที่ไปทำพิธีขอที่วัดอาจารย์ไข่นั่น เพิ่นว่าจั่งใดเนาะ อันนี้ก็มาฟังกัน เอ้า อาจารย์อยู่ในสายแล้ว มาฟังจากปากเนาะค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับพี่โจ สวัสดีครับ FC ครับ กะมื้อนี้กะใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว กะเหลือเวลาอีกบ่หลายครับ เลขงวดนี้มันออก 2 พฤษภา มื้อนี้ผมกะสิมาเว้าเรื่องตัวเลขสองตัวให้ฟัง เป็นสะพานบุญให้เด้อครับเด้อ เพราะว่าปกติผมก็เคยบอกกันดอกว่าบ่อยากออกช่อง จะปิดไว้เพื่อสร้างจริงๆ ก็เจตนาก็คืออยากให้คนที่ร่วมสร้างแหละครับ บ่ว่าเหรียญบ่ว่าหยังก็ปล่อยไปก็อนุโมทนานำคนที่ร่วมสร้าง ผมไม่ได้ใช้คำว่าร่วมบุญนะครับ ร่วมบุญก็แม่นอยู่ แต่อันนี้ใช้คำว่าร่วมสร้าง คือสร้างองค์ปู่พญานาค บ่ว่าอยู่ที่วัดอาจารย์ไข่ หรือวัดป่าธรรมนิมิต เมื่อถึงเวลาผมก็จะได้ไปทำ หลังจากผมกลับมาจากวัดอาจารย์ไข่ก็ฝันดีอยู่แล้วครับ ผมก็มีความเชื่อมั่นอยู่ในตัวเลข ที่จะปล่อยให้ FC อยู่ครับ ผู้ที่ร่วมบุญร่วมสร้างมาก็อยากให้เกิดอานิสงส์ แก่ท่านที่ได้ร่วมสร้างมา กับมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องแนวทางเลขล่าง ก็สิเป็นสะพานบุญให้เลขล่างนะครับเด้อ สำหรับเลขใหญ่ฝันต่องวด ตัวที่ผมเน้นๆเลยนี่ คือผมบอกแหละครับ คนที่ร่วมสร้างมาหรือคนที่สั่งจองเหรียญมา เขาจะรู้ ตามฝันต่องวด และก็สองตัวล่าง แต่สองตัวล่างมื้อนี้คนอยู่ใน YouTube ก็จะรู้ แต่สามตัวบนที่ผมเน้น และผมการันตีเลยว่า มันต้องเป็นอานิสงส์บุญของท่านที่ได้ร่วมสร้าง การผู้ใดอยากรู้ก็จั่งค่อยทักผ่านพี่โจมาหรือโทรหาผม หรือสั่งจองเหรียญร่วมสร้างมา ก็จะได้ตัวเลขชุดสามตัวบนไป มันสิเป็นลักษณะนั้นเนาะพี่โจเนาะ
ค่ะ
แต่วันนี้ผมจะมาบอกแนวทาง ใช้คำว่าแนวทางนะครับ แนวทางเลขล่างสองตัว ก็ผมฝันต่องวด ผมก็ได้เลขล่างเพิ่นมาให้ก็คือ 03 ฟังดีๆนะครับ 03 แต่มันออกลาวไปแล้ว ผมก็เลยไม่เอามา แต่ว่าคัน FC ฟังแล้ว 03 มัก 03 30 นี่ก็ไปเล่น แต่วันนี้ผมจะบอกว่าเพิ่นเอาเลขตัวใด 03 FC ฟังให้ดีนะครับเด้อ เพิ่นให้ไปตัดเล่น เพิ่นให้มาก็คือ 540 เพิ่นบอกว่าไปตัดเล่น หรือสิเป็นบนผมก็บ่จัก เพิ่นให้มาแทน 03 เด้อครับเด้อ คือ 540 แต่จริงๆแล้ว ผมก็เลยตัดออกมาให้เป็น 05 และ 35 อันนี้คือเลขล่างนะครับเด้อ ผมตัดให้เลยคือ 05 และ 35 เป็นหยังคือมี 35 เข้ามา อันนี้ FC ก็ต้องเข้าใจว่าเพิ่นให้ไว้ 450 เพิ่นให้มาตัดเล่นนะครับเด้อ FC เพิ่นให้มาตัดเล่น อาจจะเป็นเลขล่างก็ได้ หรือจะเป็นบนก็ได้ อันนี้ก็บ่รู้ เพิ่นเอามาแทน 03 คันฟังแล้วก็สิงง เอ้ย มันจั่งใดกัน เอาจริงแล้วก็ อันเลขล่างมันคือให้สี่สามโตจังซี่นะครับ เอาจริงแล้วเฮาก็มาตัดเล่นเป็น 50 หรือ 45 หรือ 35 ซี้ครับ แต่จริงแล้วผมชอบส่วนตัวก็คือ 35 05 03 ผมไม่เอา พอมันออกลาวไปแล้ว ผู้ใดมักก็ไปจับลองเบิ่ง แต่จริงแล้วพี่โจเขียนแล้วเลข 450 เนี่ย ให้ไปตัดเล่นล่าง ผู้ใดมักบนก็ไปแทงบน แต่เลขที่ผม ให้ FC ร่วมสร้างมานี่ เลขบนเพิ่นก็บอกผมส่วนตัวอยู่ว่า มันมีแค่นี้แหละ เลขบน มีคู่เดียว และผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าผมก็ฝันดี เสี่ยงแล้วก็ฝันดี ตั้งใจสิไปเฮ็ดไปสร้างมาก็ฝันดี หลังจากไปขอภูมิเจ้าที่อยู่วัดอาจารย์ไข่ กลับมาก็ฝันดีเลยครับ ก็ฝันเกี่ยวกับเลขตัวนี้แหละ ที่ผมปล่อยให้ FC คนที่ร่วมสร้างเนี่ย ผมว่างวดนี้จะถูกกันเยอะอยู่ครับ เพราะว่าเลขมันเป็นเลขชุดเดียว ตัวเดียวครับ สามตัวชุดเดียว คันคนคิดแล้วมันก็เป็นตัวเดียวครับ แต่ว่ามันคิดดีๆ ถ้าเห็นตัวเลขผม อ๋อ มันก็ส่ำเลขตัวเดียว ผมก็ปรารถนาว่างวดนี้จะถูกเยอะ คนจะถูกหวยกับผมเยอะอยู่ กะจั่งใดก็ขอขอบคุณ ขอบคุณ FC ผู้ที่สั่งจองเหรียญมาร่วมสร้างพญานาคทั้งสองวัด ก็ขอให้ทุกท่านสำเร็จ ในงวดที่จะถึงนี้คือ 2 มกรา อย่าเขวนะครับเด้อ คันผู้ใดได้เลขผมไปแล้ว ตัวกิ่งที่ร่วมสร้างมาอย่าเขว ผมก็บอกอยู่ว่าให้ตัดเล่น งวดที่แล้วผมทิ้งไว้ 5 งวดนี้ผมทิ้งไว้ทางช่องพี่โจ เป็นในๆ ก็คือ 7 แม่นบ่พี่โจ
จ้ะ
เออ เป็น 7 แต่คันผู้ใดอยากได้ว่า อ้าว 7 7 หยังล่ะบัด ก็จั่งร่วมบุญสร้างมา ก็สิได้รู้ว่า 7 อะไร แต่มื้อนี้ก็มาให้แค่สองตัวเป็นสะพานบุญเป็นแนวทางให้เด้อครับเด้อ ให้คิดพิจารณาให้ดีว่าเลขปู่มาให้แทน 03 ก็คือ 450 แต่ผมจับให้เลยเลขล่างไม่ต้องไปตีความขยายความก็คือ 35 และ 05 เท่านั้น อันนี้คือล่างครับ ผมบอกได้เลยว่างวดนี้เฮาต้องมีเฮกันแน่นอนครับ อยู่ในนี่ล่ะเลข กะคันเอาจริงแล้ว คันคะแนน 100 ผมบอกผมเกิน 100 ครับ งวดนี้ ผมมีความเชื่อมั่นอยู่ครับ ผมไม่ได้ไปการันตีตัวเลขนะครับ แต่ผมบอกว่าถ้าผมจะสร้าง อานิสงส์บุญผมนี่ ยังไงมันก็ต้องสำเร็จ ผมก็อยากให้ FC ผู้ที่ร่วมสร้างมานำก็ให้สำเร็จกับตัวเลขของผมด้วย เอา มื้อนี้ก็มาชี้แจงให้ FC ผู้ที่รอคอยตัวเลขข้างล่างผม มื้อนี้ผมก็เปิดเผยฟังแล้วเป็นสะพานบุญนะครับ สำหรับเลขบนสามตัว ก็คือผมบอกแล้วครับ เป็นเลขฝันต่องวด อันนี้คันผู้ใดสนใจก็ร่วมบุญร่วมสร้างมาหรือสั่งจองเหรียญมา ท่านจะได้รู้ว่าเลขบนสามตัวนั้นคืออะไร นี่แหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ประมาณนี้ได้อครับเด้อ เอา พี่โจ ส่ำนี้แหละครับ
ค่ะอาจารย์ ขอบอาจารย์ ไอ้เรื่องเหรียญที่ส่งอ่ะ กำลังส่งไป ส่งไปแล้วแม่นบ่ค่ะอาจารย์ ที่ร่วมบุญนำกัน
ส่งไปแล้ว บางคนเขาก็ได้รับแล้ว วันนี้น่าจะได้รับทุกคน เพราะว่าส่งไปได้ 3 วันแล้ว
อ๋อ
บางคนได้เขาก็รับ เขาก็ แต่งขันธ์ห้ารับ อธิษฐานรับแล้ว และตัวเลขที่เขาได้ไปเขาก็ซื้อแล้ว เขาก็ฝันดี ผมก็บอกว่าเอาเยอะๆ นะครับ งวดนี้ ผมว่ามันเป็นไปได้อยู่ดอกครับ นั่นแหละครับ ค่าแกงเหรียญ กับคนที่สั่งจองมาก็น่าจะได้รับกันทุกคนในวันนี้ เพราะส่งไป 3 วันแล้ว คันผู้ใดสนใจตัวเลขก็สามารถร่วมสร้างมาร่วมบุญมาเด้อครับเด้อ จะให้สามตัว บ่แม่นขายตัวเลขเด้อครับ คนที่ตั้งใจสร้างวัตถุ ไว้เป็นพุทธบูชาในโลกในวัดนี้ ก็จั่งค่อยทักมาเอา ไม่ได้บังคับกัน คันผู้ใดเห็นดีเห็นงามก็สามารถสั่งจองเหรียญมาได้ ร่วมสร้างได้ ท่านก็จะได้สามตัวไปจับซื้อลอตเตอรี่ ถ้าคนยังลังเลอยู่มันแม่นบ่แม่นบ่ ก็บ่เป็นหยังครับ ไม่ได้บังคับใครเด้อ คือว่าถ้าคนมีจิตใจศรัทธาเท่านั้น เอาไปแล้วความศรัทธาบารมีเกิดท่านจะสำเร็จ ถ้าเอาไปแล้วเป็นทุกข์อย่ามาเอานะครับ ร่วมบุญร่วมทานมาก็อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของท่าน คือผมนี่แหละครับ เฮ็ดบุญเมิดปีเมิดชาติ ผมก็บ่จ่มให้เจ้าของดอก เพราะว่าเราได้ทำบุญ โลกนี้บ่มีหยังดอกครับ มีแต่บุญกับทานแค่นั้นที่เราจะยืนหยัดได้ เอาสุดท้ายนี่บ่เว้าหลายดอกครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนที่ได้ร่วมบุญร่วมทานมา ร่วมสั่งจองเหรียญมาสร้างปู่พญานาค ที่วัดอาจารย์ไข่ และวัดป่าธรรมนิมิตร ภายในปี 68 นี้น่าจะสำเร็จทั้งสองวัด ผมคิดไว้ประมาณนั้น ก็ขอให้ทุกท่านสำเร็จในเรื่องโชคลาภ และขอให้มีความสุขในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ ขอให้ทุกท่านสำเร็จด้วยผลบุญที่ทุกท่านเฮ็ดท่านทำ แต่ขอให้ทุกท่านสำเร็จครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ อาจารย์ก็มาให้เป็นความฝันเนาะค่ะ ที่ปู่เพิ่นมาบอกต่องวดก็คือเลข 30 เนาะค่ะ ปรากฏว่าเลข 30 เพิ่นไปออกลาวสองรอบแล้ว อาจารย์ก็เลยถามปู่ใหม่ ปู่ก็เลยให้มาเป็นเลข 450 เอาไปตัดเล่นเอา เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ คือให้มาเป็น 450 ไปตัดเล่นเอา ถ้าตัดเล่นก็สิมี 05 เนาะค่ะเนาะ 05 แล้วก็มี 35 แล้วก็ 45 40 เนาะค่ะ หรืออีกตัวหนึ่งก็คือ 40 ที่บ่ได้ตัดให้ อันนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ส่วนเลข 7 เนี่ย เลข 7 นี่เป็นเลขท้ายสามตัวเนาะค่ะ ที่ปู่มาให้ฝันต่องวดไว้แต่แรกแล้วก็คือเลข 7 เป็นหลักหน่วยเนาะค่ะ ส่วนเลขอีกสองตัวนั่น ก็สำหรับผู้ที่ร่วมทาน ร่วมบุญเนาะค่ะ คือผู้ร่วมสร้างเอา คืออาจารย์ว่าล่ะ ผู้ร่วมสร้าง ไผเซาเหรียญมานี่ก็เราก็จะให้ไป บางท่านก็ได้ไปแล้วเนาะ อ่ะ ไม่ว่ากันเนาะ ก็ตามจุดประสงค์ คือประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นบางทีบางอย่างเนี่ย ก็เข้าใจกันแน่จักหน่อย เพราะว่าจะสร้าง เขาเรียกอย่างไรสร้างพญานาคเนาะค่ะสององค์สองตนอยู่ที่วัด แล้วก็สร้างย่าอัญญลินด้วยที่บ้านอาจารย์ด้วยเนาะ อันนี้คืออาจารย์เพิ่นจะสร้างจริงๆงวดที่แล้วก็สำเร็จไปแล้วเนาะค่ะก็365เข้า895ผู้ใดเอาเป็นแตกสามตัว เพราะฉะนั้นงวดนี้เนาะค่ะที่เด็ดอะผู้ใดร่วมบุญร่วมทานมาเดี๋ยวแอดจะในไลน์แอดก็จะพูดรายละเอียดให้ฟังเนาะค่ะเพราะว่าที่อาจารย์เพิ่นเว้าให้ฟังนี่ แบบใดจังใดเนาะค่ะได้ตัวเลขไปแล้วแอดก็จะอธิบายให้ฟังอีกในไลน์ส่วนตัวเนาะค่ะเนาะผู้ที่มาทางสายของแอดเนาะก็ตามนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่ แนวทางเหลืออีกยังมื้อนี่เดี๋ยวเด้อวันนี้วันที่ 25เนาะวัน Merry Christmas ด้วยนะ ของฝรั่งเนาะ25 26 27 28 29 30 31ธันวามี 31 วัน ก็จะเหลืออยู่ประมาณ6มื้อเนาะค่ะวันที่ 7เนี่ย โอ้ย7เลขออกวันที่ 2ลืมไป25 5มื้อ6มื้อ7มื้อ8มื้อเหลืออีก 8 วัน เหลืออีก 7-8 วันเนาะค่ะเลขจังสีรัฐบาลไทยก็สิออกเนาะอ่ะตามนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่รายละเอียดต่างๆ ผู้ใดอยากได้เหรียญเนาะค่ะอยากได้เหรียญปู่เพชรเงินเนาะค่ะบางท่านเนาะค่ะที่เช่าไปแล้ว เพิ่นก็เกิดความสำเร็จ จุดธูปขอเลขแตกสามตัวก็มีเขาสองตัวมีบางท่านอธิษฐานจิต เพิ่นก็ไปเข้าฝันบอกคือกัน มันขึ้นอยู่กับบุญนำนี่ค่ะ ขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์ด้วยบางอย่าง บางคนเพิ่นก็สำเร็จ จุดเอาขอเอาเนาะค่ะอันนี้เดี๋ยวสิหาว่าแอดโอ้เป่าเกิน หรือเปล่าถามอาจารย์เซียนขา <laughs> FC บางท่านที่โทรไปหาอาจารย์เซียนขาเพิ่นสิไปเว้าสู่อาจารย์ฟังเนาะค่ะ อันนี้ก็ต้องถามละอยากรู้นะคะผู้ใดมีเบอร์อาจารย์ก็ถามอาจารย์ได้เลยเนาะเบอร์อาจารย์นี่แจ้งไปแล้วเด้ค่ะ เดี๋ยวเมื่อนั้นเขียนแล้วเอาไว้ใส่ลงท้ายด้วย102นะเดี๋ยวสิหาให้ผู้ใดบ่ทันได้มีเบอร์อาจารย์เนาะลางคนก็ว่านี่เบอร์ของอาจารย์เซียนขานี่เด้อเนี่ยค่ะ 0832647102นะคะเนาะแล้วก็เบอร์โจพารวยก็0646579888นะคะแอดไลน์บ่ได้ก็โทรถามแล้วเดี๋ยวอาจารย์ดึงเข้าให้เนาะแล้วก็เลขต้องงวดที่อาจารย์ให้ก็คือ7ตัวเดียวเนาะ7ตัวเดียวเนี่ยเอาก็ตามนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใดอยากรู้เบอร์โทรอยากจังใดก็ให้รายละเอียดแล้วเนาะแต่ว่าคันอยากได้บัญชีก็โทรมาเลยเนาะค่ะเบอร์บัญชีนี่ โทรมาเอา บางท่านก็รู้แล้วล่ะ เบอร์เดิมเบอร์เก่านั่นแหละค่ะ คุณดวงจันทร์เนาะค่ะคุณดวงจันทร์รัชมณฑลนะเบอร์บัญชีกสิกรไทยเด้อคุณพ่อคุณแม่ บางท่านก็บอกว่า โอ้ย ขอรอวันที่ใกล้ๆสิ้นเดือนกันเด้อแอดว่าซั่นบ่เป็นหยังค่ะได้ค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะว่าเลขมันออกวันที่2มกรา ก็แอดก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่าเรื่องแนวทางเพื่อนบ้านอาจารย์ก็ให้คือเก่าเนาะค่ะ ก็สิถามอาจารย์ให้คือเก่า มื้อวานนี้เลขลาวอาจารย์ก็เข้าอยู่เด้ค่ะ เลขวิ่งเลขรูดให้ 7 กับ 9 เข้าอยู่ 9 เนาะค่ะ เสียดายว่าจับคู่อาจารย์จับให้ 91 ออก 92 เนาะค่ะ อ่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้อาจารย์ขอให้ใหม่ ถามให้ใหม่ จนกว่าเลขใหญ่สิออกหมดละ อาทิตย์หนึ่งมี 3 มื้อ จันทร์ พุธ ศุกร์เนาะค่ะ ก็ไปเรื่อยๆ นะคุณพ่อคุณแม่เนาะ อ่ะ บุญนั่น ขอพูดเรื่องบุญแหน่จักหน่อยเนาะ เพิ่นว่าบุญคันเฮาบ่เฮ็ดบ่สร้างบ่ทำนี่ บุญใช้ไปเรื่อยๆ มันก็หมดไปเด้ เฮาก็ต้องเติมไว้อยู่เรื่อยนะคะ บุญนี่ก็ได้ บุญสิส่งสิหนุนสิค้ำเจ้าของนี่ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ทำมาค้าขึ้น ค้าขายหงายมือ ลองเบิ่งเนาะค่ะ ลองเช่าเหรียญของปู่เพชรเงินเนี่ย ไปก็ได้ เหรียญทองแดงนี่ก็ 499 เหรียญเงินก็ 999 นะคะ ลองดูสิ ลองเบิ่ง เอาไปแล้วอธิษฐานจิต ค้าขายหงายมือ คันค้าขายดี ได้ไปแล้ว โทรมาบอกแอดเด้อ ผู้ใดได้แล้ว ไปจั่งใดแบบใด ขายของดีบ่ ถืกเลขทุกงวดบ่ หรือจั่งใด อธิษฐานแบบใด บางคนก็ไปขอรายวันนะคะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวสิหาว่าขี้โม้ เว้าไปหลาย <laughs> ลองดู ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณพ่อคุณแม่ อ่ะ ตามนี้เนาะค่ะ แอดก็สิลงเวที <laughs> ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่ร่วมเช่าเหรียญของอาจารย์มา ก็ขอทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ขอให้เฮงให้ปังวันนี้ แตกสามตัวด้วย สองตัวเนาะ ทั้งไปลาวก็ขอให้ได้ลาว แล้วก็ไปไทยก็ขอให้ได้ไทย ถูกรางวัลที่ 1 ทั่วๆ หน้ากัน สำหรับคลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ถูกรางวัลที่ 1 ถึง 5 สามตัวหน้า สามตัวท้าย สองตัวท้าย ทุกท่านทุกคนเฮงปังดังรวย สวัสดีค่ะ